แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวกำนันหยา ดร.สิทธิชัย กาศเจริญ นำคณะศรัทธาอำเภอเด่นชัย รวมจิตศรัทธา ห่มผ้าพระธาตุมหาเจดีย์ มหากุศลค่ะ เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกา หลวงพ่อพระครูสุธรรมกิตติวงศ์ เจ้าคณะอำเภอเด่นชัย เจ้าอาวาสวัดพงป่าหวาย พระอธิการสมชาย เจ้าอาวาสวัดแพะร่องหิน ตำบลแม่จั๊วะ ดร. สิทธิชัย กาศเจริญ กำนันตำบลแม่จั๊วะ พร้อมคณะศรัทธาอำเภอเด่นชัย ได้ร่วมกันเดินทางทำบุญถวายห่มผ้าพระธาตุที่สำคัญในจังหวัดแพร่ ด้วยจิตศรัทธา ได้แก่พระธาตุวัดพงป่าหวาย อำเภอเด่นชัย พระธาตุสุโทนมงคลคีรี อำเภอเด่นชัย พระธาตุเจดีย์ศรีเกษม วัดศรีเกษม อำเภอเด่นชัย พระธาตุเจดีย์หอยโบราณล้านปี วัดไทรย้อย อำเภอเด่นชัย วัดพระบาทปูตั๊บ อำเภอลอง วัดพระธาตุไฮสร้อย อำเภอลอง พระธาตุรวม วัดนาแก อำเภอลอง พระธาตุวัดสะแล่ง อำเภอลอง และวัดพระธาตุศรีดอนคำ อำเภอลอง เป็นการทำบุญห่มผ้าพระธาตุที่เป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ เราจะต้องตั้งฐานจิตสามประการ เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เจริญบุญคุณในธรรม และจรรโลงคุณงามความดี ผ้าห่มพระธาตุเป็นสื่อนำจิตของเราให้ตั้งปณิธาน เพื่อที่จะทำตามเจตนารมณ์ที่ตั้งไว้ เพราะพระธาตุเป็นตัวแทนสัญลักษณ์ขององค์พระพุทธเจ้า เป็นการเชิญชวนให้ประชาชนได้ทำความดี ละเว้นความชั่ว ไม่เบียดเบียนกัน ทำให้โลกนี้ปลอดภัย พบสันติสุข เปรียบเสมือนเราได้ทำบุญกับพระพุทธเจ้าอย่างใกล้ชิด เมื่อเรานำผ้าห่มพระธาตุมาถวายห่มพระเจดีย์ เป็นการรักษาให้พระเจดีย์ยังคงอยู่สืบทอดต่อไปยั่งยืนตลอดกาลค่ะ ดร. สิทธิชัย กำนันตำบลแม่จั๊วะกล่าวว่า กิจกรรมนี้เกิดขึ้นด้วยแรงศรัทธาจากคนในชุมชนและผู้สนใจที่ร่วมกันปฏิบัติสืบทอดต่อเนื่องมาทุกปี ไม่ได้มีโครงการหรืองบประมาณใดๆ สนับสนุน ซึ่งทำให้เห็นถึงความสามัคคีและจิตอันเป็นกุศล เป็นจุดในการเสริมสร้างให้เกิดสันติสุขในชุมชน ในฐานะผู้นำชุมชนจึงตั้งใจอยากจะสืบสานกิจกรรมดีๆ แบบนี้ต่อเนื่องตลอดไปทุกๆ ปีทุกโอกาส โดยหมุนเวียนเปลี่ยนสถานที่ไปทำบุญ ณ พระธาตุที่สำคัญอีกหลายๆ แห่งในจังหวัดแพร่ ถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในจังหวัด และส่งเสริมการทำกิจกรรมร่วมกันของคนในชุมชน ร่วมกับทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาควบคู่กันไปด้วยค่ะ
อย่างใดอันนั้น
มันมีเขมานั่งอยู่ตรงชายตรงนี้นะ
อ๋อ
นั่นแหละ
อย่างได้อันนั้น
มันมีเขมานั่งอยู่ตรงชายตรงนี้นะ
อ๋อคนแก่
นั่นแหละ